แรงบันดาลใจนะครับก็ อยากช่วยคนปัญหานะครับที่ Carnation อยากแก้มีอยู่สามส่วน
ครับ
นะครับส่วนแรกคือมูลนิธิส่วนที่สองก็คือสิ่งแวดล้อมข้อที่สามคือคนว่างงานในชุมชน
นี่คือ SET SE หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering Podcast เรียนคิด เรียนรู้ เรียนทำ การเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม เจาะโมเดลนวัตกรรมและธุรกิจเพื่อสังคมที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน กับบริษัท Carnation Thailand จำกัด ชวนคุณผู้ชมตั้งคำถามไปพร้อมๆกันนะครับ กับการทำธุรกิจเพื่อสังคมทำยังไงให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญธุรกิจต้องอยู่รอดได้นะครับ กับธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับสินค้าชนิดหนึ่งครับ ที่คนซื้อไม่ได้ใช้ คนใช้ไม่ได้ซื้อ สิ่งที่ผมกำลังพูดนี้เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตหลังความตายครับ และคนซื้อไม่ได้ใช้เป็นเพราะเรื่องของธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่คนหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ นั่นก็คือพวงหรีดนั่นเองครับ เวลาที่เราซื้อไปให้กับผู้วายชน แน่นอนการซื้อสินค้าเพื่อส่งต่อ กลายเป็นธุรกิจแล้วครับ แต่จะมีสักกี่ธุรกิจกันที่คำนึงถึงประโยชน์ของสังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งชุมชน สามด้านนี้ได้อย่างครอบคลุม มาถอดบทเรียนกันครับ กับธุรกิจของ Carnation Thailand จำกัด วันนี้ชวนคุยกับทางผู้บริหารธุรกิจที่เป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคม Social Enterprise นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับทางคุณบิ๊ก ปริศรังสิมานนท์นะครับ Co-founder ของบริษัท Carnation Thailand จำกัดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Carnation ที่มาของชื่อนี้มาได้ยังไง แล้วจริงๆ อยากให้ช่วยฉายภาพในสิ่งที่เราทำปัจจุบันนี้ครับ ว่า Carnation เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไร อันนี้บอกโดยเฉพาะคนที่อาจจะยัง ไม่ได้ถึงวัยที่จะ <laughs> ที่จะใช้บริการของเราเออ
ใช่ครับ Carnation จริงๆคือพวงหรีดที่มาจากกระดาษนะครับที่เรามาทดแทนพวงหรีดที่มาจากดอกไม้นะครับคำว่า
ครับ
Carnation เนี่ยมาจากคำว่า care
ครับ
แล้วก็คำว่า nation นะครับก็เรา care ประเทศของเรานะครับก็เว็บเรานะก็จะเป็น care nation dot com นะครับจริงๆมันล้อมาจากคำว่า carnation แล้วก็พยายามจริงๆกับ
อืม
partner ผมที่ทำด้วยกันเขาคิดออกมานะมันก็เลยล้อไปว่าเออมันชื่อดอกไม้นะแต่จริงๆเราดอกไม้นี้เรามีความแคร์สังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ คุณบิ๊กอยากให้คุณบิ๊กเล่าย้อนถึงจุดเริ่มต้นหน่อยว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ เอส อี นี้ในนามของ Carnation Thailand ครับ
ผมเป็นคนเด็กกิจกรรมตั้งแต่เด็กนะครับก็ชอบช่วยสังคมมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยดีกว่า
ครับ
ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากมหาวิทยาลัยก็ volunteer ทำนู่นทำนี่ไปออกแคมป์ทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็พอโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยเริ่มไม่มีเวลา
ครับ
นะครับพอไม่มีเวลาเนี่ย role จากการที่ volunteer ตัวเองไปช่วยงานต่างๆนะครับก็กลายเป็น role ที่ในการช่วยหาเงินเข้าหลายๆที่นะครับที่หนึ่งที่ผมช่วยมาตลอดนะมาเป็นสิบปีแล้วนะครับคือบ้านเด็กกำพร้าจากสามชายแดนภาคใต้ชื่อบ้านลูกเหลียง
ครับ
นะครับ ก็เด็กกำพร้านะสงสารนะครับก็หน้าที่ผมก็คือหาเงินให้เขาทุกปีทุกปีนั่นแหละเขามีอยู่เด็กอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนหนึ่งคนนี่ใช้เงินประมาณ สองหมื่น นะครับทีนี้เนี่ยการที่ผมจะไปขอเงินเพื่อนหรือขอเงินใครผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยขอเงินทุกปีเนี่ย มันเริ่มมันเริ่มเหมือนผมไปขอเงินเขาอะนะครับปีนึงมันแป๊บเดียวนะถ้าบอกปีนี้ผมว่าเอ้ยพี่ผมขอ
ครับ
สองหมื่น นะคุณโตผมขอ
ครับ
สองหมื่น เอ้ยมันอีกแป๊บเดียวนะมันรู้สึกแป๊บเดียวจริงๆที่ผมจะต้องขอคุณโตอีก
ครับ ฮะ
สองหมื่น อะมันเร็วเกินนะครับผมบังเอิญเนี่ยช่วงที่ทางบ้านลูกเหลียงเนี่ยเขาติดต่อมาว่าให้คุณบิ๊กช่วยหาเงินทุนให้หน่อยระดมทุนให้หน่อยนะครับ
ฮะ
ผมก็ได้ไปนั่งงานศพงานศพหนึ่งซึ่งเป็นงานศพผู้ใหญ่นะครับก็นั่งข้างกับ
ครับ
co-founder นี่แหละ co-founder ของผมเป็นคนที่ชื่อน้องเอิร์ธนะครับนะครับก็นั่งกับเอิร์ธเนี่ยแล้วก็บอกว่าโอ้โหตรงนี้นะแบบงานศพผู้ใหญ่เนี่ยมีพวงหรีดประมาณ
ฮะ
สี่ห้าร้อย พวงเลยผู้ใหญ่ท่านเนี่ย แล้วก็ถ้าพวงหรีดพวงละ สองพัน บาทเท่ากับงานนี้ แปดแสนถึงล้านหนึ่งอ่ะที่ทิ้งไปเลยภายในเจ็ดวันผมก็เลยบอกเขาเอ้ยเอาตรงนี้แหละเรามาช่วยกันซึ่งเอิร์ธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมทำงานเพื่อสังคมด้วยเขาตลอดด้วยด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็บอกเฮ้ยเอิร์ธงั้นเรามาทำตรงนี้ด้วยกันดีกว่านะครับทำไมเราไม่ทำเอาเงินตรงนี้ส่งมาให้มูลนิธิดีกว่าก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไม
อืม ครับ อื ม
Carnation ออกมานะครับก็ประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็ใช้เวลาสักปีหนึ่งในการออกแบบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้ว
ย้อน ย้อนกลับไปตอนนั้น สี่ ปีที่แล้ว ตอนที่เราไปนั่งงานศพที่เราเห็นพวงหรีดที่เยอะๆเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่พวงหรีดเป็นลักษณะแบบไหนฮะ
ก็ดอกไม้
อ่าดอกไม้
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยัง
ยังเป็นอยู่
ยังเป็นยังเป็นดอกไม้อยู่นะครับส่วนใหญ่
อ่า ฮะ
ซึ่งแต่ว่าตอนนู้นเข้าไป search เอ้ยถ้ามันไม่มันไม่มี alternative นะครับ alternative ของพวงหรีดคืออะไรหนึ่งจักรยานยนต์
ครับ ครับ
สองคือพัดลม
ฮะ
สามต้นไม้
ฮะ
นะครับถ้าถามจริงๆอ่ะวัดต้องการอะไรบ้างจากสามอย่างนี้อ่ะสี่ผ้าห่ม
ฮะ ฮะ
นะครับวัดไม่ได้ใช้
จักรยานก็อาจจะไม่ได้ใช้
จักรยานเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับอย่างอันที่สองคือพัดลมพัดลมผมว่าวัดได้คืนคืนหนึ่งอ่ะหลายสิบตัว
อ่า ฮะ ฮะ ครับ
นะครับก็มากเกินพอที่วัดจะเอาไปได้อันที่สามคือต้นไม้เนี่ยสมมติวัดธาตุทองเนี่ยจะเอาไปปลูกที่ไหนนะครับหรือผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มก็น่าจะได้เยอะเกินที่ความจำเป็นสุดท้ายนะครับคือมอบให้เจ้าภาพเอากลับไปจัดการหมด
ครับ อืม
นะครับเจ้าภาพก็เป็นภาระอีกว่าเอ้ยจักรยานยนต์ไอ้จักรยานปั่นจักรยานเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
ครับ ครับ
ต้นไม้ก็ไม่รู้จะปลูกยังไงพัดลมก็อาจจะยังไม่อยากได้นะครับสุดท้ายคือภาระนะครับผมก็เลยคิดว่าเออถ้าตอนนี้มันไม่มี
ครับ อืม
alternative ที่ดีทำไมเราไม่ทำ ตรงนี้เอาเงินตรงหาวิธีมาเปลี่ยนอะไรตรงนี้สักอย่างนึงซึ่งมันเป็น pain point ของเราวันนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับก่อนที่มาตกลงกันว่าเออเรามาทองทำเป็นพวงหรีดที่มาจากกระดาษดูนะครับก็ก็คิดมาหลายท่าเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีนะครับสุดท้ายก็แบบเออมาลองทำดีกว่าเพราะว่าอะไรปัญหานะครับที่
ครับ ครับ ครับ
Carnation อยากแก้มีอยู่สามส่วน
ครับ
นะครับส่วนแรกคือมูลนิธิมูลนิธิเนี่ยเหมือนณวันนั้นนะกับวันนี้เหมือนกันไม่มีเงินโอ้โหมูลนิธิลำบากมาก
ครับ
นะครับการที่เขาจะส่งคนไปขอเงินเนี่ยยาก
ครับ
นะครับเศรษฐกิจทุกคนแย่ นะครับมูลนิธิมีปัญหาเรื่อง source of income หาเงินที่ที่ที่
ครับ
constant flow of income ไม่ได้ ส่วนที่สองก็คือสิ่งแวดล้อม หลายๆท่านเนี่ยสั่งดอกไม้เนี่ยอาจจะดูว่ากรอบข้างนอกเนี่ยมันเป็นฟางมามัดถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
แต่จริงๆต้องดูดีๆว่าดอกไม้เนี่ยมันปักกับโฟมอยู่ดี
ครับ
นึกออกไหมครับ เพราะว่าอะไรกรอบข้างนอกเป็นวงงแต่ตรงกลางจะปักยังไงให้ให้ดอกไม้อยู่ตรงกลางซึ่งเขาก็ปักอยู่บนโฟมอยู่ดีนะครับ
เข้าใจครับ ฮะ
ลองไปงานศพนะเราหันข้างหลังมา
ฮะ
ส่วนใหญ่โฟมทั้งนั้นเลย
มันถึงจะยึดอยู่
นะครับ ใช่เป็นเขาจะปักกับอะไรนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ที่แย่พอๆกับโฟมเนาะอยากให้ดูดีๆว่าเขามัดถุงพลาสติกทุกดอกเลย
อืม ฮะ
เพราะว่าเราต้องการให้พวงหรีดอยู่
ฮะ
เจ็ด วัน
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทำไงให้อยู่ เจ็ด วันทำให้มีน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นทุกดอกเนี่ยเขาจะเอาถุงพลาสติกมัด
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
ครับ
เพื่อให้มันอยู่ได้ถึง เจ็ด วันนะครับซึ่งหนึ่งคืนเนี่ยประเทศไทยเราส่งประมาณ
อืม
หมื่น พวง นะครับ ที่ใช้ใช้อยู่เนี่ยประมาณ
อือฮึ
หมื่น พวง แปลว่าอะไรมันเยอะกว่าลอยกระทงอีกนะ
ครับ
ถูกไหมเราเราบอกว่าลอยกระทงเราจะไม่ลอยที่มาจากโฟมนะ
ฮะ
เรารณรงค์ทุกวันเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
ซึ่งลอยกระทงนี่ก็หนึ่งวันต่อปีแต่นึกถึงสภาพ
ครับ
ที่เอ่อนึกถึงโฟมที่เราทิ้งไปทุกๆวันอ่ะหนึ่งหมื่นชิ้นต่อวันนะครับ
อืม ครับ
แล้วเราทำมากี่สิบปีแล้วมันไปไหนนะครับ มันก็ลงน้ำก็ลงดินมันมันอยู่อย่างเงี้ยอีกพันปีอะครับ
ครับ
งานศพเจ็ดวันแต่ว่า เรามีขยะอยู่กับเราอีกพันปีนะครับ อันนี้คือสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งหนึ่งที่เราว่าแบบเออไม่ได้แล้วเราต้องแก้ตรงนี้ด้วย
ครับ อืม แล้วแล้วยิ่งถ้ามองไปข้างหน้าอีกเนี่ย ยิ่งสังคมผู้สูงอายุนะ นับถอยหลังคนก็ยิ่ง เสียชีวิตมากขึ้น อันนี้โดยในแง่ของประชากรเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือข้อที่สองเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ ข้อที่สามคือคนว่างงานในชุมชน
ครับ
นะครับเออสาเหตุที่เราใช้เวลามากกับการออกแบบเนาะเพราะเราคิดว่าเอ้ยไหนๆเราทำดีแล้ว Carnation ทำดีนะเราทำดีให้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับเราช่วยมูลนิธิเราช่วยสังคมแล้วทำไมเราไม่ช่วยชุมชนนะครับเราก็เลยออกแบบใช้เวลาออกแบบมันเนี่ย
ครับ
ให้ถอดง่ายนะครับให้ประกอบง่ายนะครับสิ่งที่เราทำคืออยากให้ใครก็ได้ประกอบได้คือคุณไม่ต้องมี skill คุณไม่ต้องรู้ว่าทำยังไงแต่ภายในสิบนาทีคุณทำเป็นละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น Carnation ก็ออกแบบให้ง่ายพอที่เราส่งวัตถุดิบไปให้คนยากจนคนแก่ในสลัมเนี่ยเป็นคนทำขึ้นมานะครับพอเขาทำเสร็จเขาก็ได้รายได้เสริม
ครับ อืม
นะครับยิ่งช่วงโควิดนี้เห็นชัดเลย เขาทำอะไรไม่ได้เขาออกมาไม่ได้นะก็ Carnation ก็ส่งให้นะครับก็ให้เขาทำไปนี่แหละเป็นรายได้เสริมแล้วก็รับขึ้นมาแล้วก็ส่ง
อืม อา
นะครับ ก็เลยผมว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยมูลนิธิช่วยสังคมช่วยสิ่งแวดล้อมนะครับช่วยครบสามด้าน
ครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปเริ่มต้นตอนที่เราตัดสินใจทำ Social Enterprise นะฮะ ตอนนั้นที่เราคิดภาพไว้กับตอนที่เราลงมือทำจริง มันเหมือนหรือมันต่างกับตอนที่เราคิดไว้ไหมฮะ
เหมือนและต่างนะครับส่วนที่เอาส่วนที่ต่างก่อน
ฮะ ฮะ
ส่วนที่ต่างนะผมจะชอบคิดว่าแบบถ้าเรามีงานให้กับคนนะบางทีคนก็จะอยากทำ
ฮะ ครับ
นะครับแต่เมืองไทยเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งนะผมเอาไปให้บางชุมชนนะเอาไปถึงเสร็จ
ครับ
ขาดความรับผิดชอบเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้ก็ต้องก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากทำ social entrepreneur ช่วยคนที่อยากอยากช่วย
ฮะ
นะครับผมเนี่ยเคยเอาไปตั้งให้ให้ชุมชนชุมชนบางชุมชนเนี่ยเสร็จแล้วก็จะมีแรงต้านว่า Carnation ไปไปทำอะไรนะครับหรือว่าเอาไปวางแล้วเนี่ยไม่มีคนดูแล
ฮะ ครับ
ก็ก็เสียเพราะมันกระดาษใช่ไหมครับฝนตกแฉะอะไรพวกนี้
อืม
สุดแล้วเราก็ต้องเลือกชุมชน นะครับแต่ผมเชื่อนะว่าคนที่เขาขยันอ่ะเขามีแรงผลักดันอะไรบางอย่างเขาจะขยันแล้วเขาจะหาวิธีทำนะครับสุดท้ายอ่ะคนที่ที่ทำ Carnation ทุกวันนี้ก็คือพวกแม่ค้าขายของนะครับคนที่ว่างงานจริงๆผมก็อยากช่วยนะแต่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ทำนะครับสิ่งที่ผมเอาไปตั้งเนี่ยทุกวันนี้นะที่ที่ดูคนที่มาทำจริงๆอ่ะคือแม่ค้าขายของริมถนน
อืม ครับ ครับ
ที่เขาทำขายตอนเช้าอ่ะ
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเขาไม่มีอะไรทำแล้วตอนบ่ายๆเขามานั่งทำพวกนี้ขยันแล้วผมว่าคนขยันเนี่ยอย่างเงี้ยเราน่าให้โอกาสเขาเพราะว่าสมมุติเขาขายที่ทำเยอะๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ออกสื่อ Carnation เยอะๆคือแม่ค้าขายหมูปิ้ง นะครับเขาขายหมูปิ้งได้ตอนเช้าไม่มีคนทานแล้วตอนกลางวันถูกไหมครับเจ็ดโมงถึงแปดโมงเขาตื่นมาตั้งตีสี่ปิ้งหมูปิ้งแต่ถ้าเขาอยากเพิ่มรายได้เนี่ยเขาปิ้งให้ตายเขาก็เพิ่มไม่ได้ละ
ครับ ฮะ
ถูกไหมครับเพราะคนเราไม่กินหมูปิ้งตอนเย็น
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คืออะไรสิ่งที่ทำได้ก็คือเนี่ยเราเอาตอนเย็นเนี่ยเขาก็นั่งช่วยผลิตพวงหรีดไป
อ่ะเหมือนจ็อบเสริมเขา
ทำเป็นจ็อบเสริมนี่คือสิ่งส่วนที่ต่างนะที่ผมคิดว่าเออบางทีนะบางทีคนเขาไม่มีโอกาสจริงๆแต่ว่าเฮ้ยเราให้โอกาสเขาบางทีเขาจะเอาแต่ว่าไม่ใช่ละบางทีผมว่าเราต้องไปหาโอกาสกับคนที่เขาอยากได้โอกาสตรงนั้นจริงๆนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่ส่วนที่เหมือนนะผมว่าคนไทยเป็นคนดี
ครับ อืม ครับ
นะครับแปลว่าอะไรคือ Carnation วันนี้ ทุกคนรู้จักด้วยปากต่อปาก
ครับ
นะครับพอเรารู้สึกว่าเราทำอะไรดีอ่ะเขาจะบอกต่อนะครับแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้ช่วยคนคนไทยอยากบริจาคนะครับแล้วยิ่ง Carnation ทำด้วยความโปร่งใสเนี่ยผมว่าทำให้ทำให้ Carnation โตได้พอสมควรนะครับเพราะว่าเนื่องจากจิตใจคนไทยอ่ะ ผมว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมอาจจะเหมาะกับคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับแต่เรื่องการบริจาคเรื่องการช่วยชุมชนผมว่าคนรุ่นเก่าเข้าถึง
ครับ
แล้วเขาอยากช่วยอ่ะมันก็เลยทำให้พอมีคนแชร์เกี่ยวกับ Carnation มากพอสมควรนะครับใน Facebook ใน
ครับ
Line อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะครับแล้วก็เราก็โตมาจากความใจดีของคนไทยที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆของคนไทยครับ
ครับ อ่า ผมจำได้ครั้งหนึ่งตอนนั้นผมเห็นโพสต์เหมือนกัน ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ที่ติดตาม โซเชียลมีเดีย
ครับ
มันจะมีโพสต์หนึ่งที่คนว้าวแล้วก็ฮือฮามากกับพวงหรีดแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในเมืองไทย ตอนนั้นที่มาที่ไปที่มันนำไปสู่การแชร์ต่อนะ ตอนนั้นมันคืออะไรฮะ
ผมว่าที่แชร์เยอะจริงๆคือโพสต์แรกเลยนะครับ
ครับ
เพราะวันนั้นน่ะณวันนั้นนะครับยังไม่มีพวงหรีดสไตล์นี้ออกมานะครับซึ่งผมว่าผมแก้ pain point
ครับ
ทั้งสามอย่างสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนนะครับมันก็เลยทำให้คนมันเข้าถึงได้ครับ
ครับ
มันเป็นโมเดลที่ผมว่ามันเป็น pain point มานานนะครับในสังคมไทยที่เอ้ยเราอยากสั่งอย่างอื่นอะ
อืม
หลายๆคนเลือกที่มันถึงมีพวงหรีดจักรยานพวงหรีดพัดลมพวงหรีดต้นไม้นะครับหรือพวงหรีดที่เป็นผ้าห่มนะครับตรงนี้มันเป็น
ฮะ
pain point มานานแล้วคนไม่อยากสั่งหลายๆคนนะครับผมไม่ได้หมายถึงดอกไม้นะคือดอกไม้ผมว่ามันมี
ฮะ
cultural value ที่ที่คนอยากสั่งดอกไม้เพราะมันเป็นดอกไม้นั้นไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่ไม่อยากสั่งมีเยอะแต่เขาไม่มีทางเลือกนะครับตอนนั้น
ครับ ครับ
Carnation ที่เริ่มดังมาเพราะว่า เรามา fill ตรงตรง pain ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยากฝากไว้อยากฝากไว้นิดนึงว่า
ฮะ
น้องๆอ่ะที่ที่ฟังวันนี้ผมว่าธุรกิจเพื่อสังคมหรือ
ครับ
innovation ต่างๆนะครับ innovation ต่างๆเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเราจะต้องใช้เทคโนโลยีเสมอไปเราจะต้องคิดถึง
ครับ
deep tech เราจะต้องคิดถึง เอ ไอ เราจะต้องคิดถึง biotech แต่จริงๆอ่ะผมว่า
ฮะ
innovation มันเป็นแค่เราเอาอะไรที่เราเห็น pain เนี่ย พวงหรีดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาตั้งแต่รห้าแล้วจริงๆแล้วนะครับหลายร้อยปีละเป็นร้อยปีแต่เราเอา
ฮะฮะ ฮะ
pain ตรงเนี้ยเราเอา pain แค่มาปรับมาเข้ากับบริบทยุคใหม่แค่นี้ผมว่ามันคือ
ครับ
innovation ละเราไม่ต้องคิดไกลนะครับแต่ innovation ทำยังไงก็ได้ที่ผมมาปรับวิถีชีวิตที่ที่ทำให้มันดีขึ้นนี่ก็คือ
อืม อืม อืม
innovation ส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะ นี่ฮะ innovation ที่คุณบิ๊กบอกนะ เป็น innovation ที่ ไม่จำเป็นต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามามาใช้ซะทีเดียวก็ได้เนาะคุยกันนอกรอบแล้วคุณบิ๊กบอกว่าเส้นทางการทำงานของบิ๊กจริงๆ ปัจจุบันนี้ทำฝั่ง ไอ ที
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ผมเป็นผู้บริหารของบริษัทเกี่ยวกับทางด้าน Deep Tech นะครับทำเอ
ครับ
ไอ Machine Learning Data Science นะครับชื่อบริษัท Lulu Technology นะครับเราก็เป็นบริษัททางด้าน
ครับ
Deep Tech นี่เลยนะครับเราก็
ฮะ
Innovation ทั้งทุกอย่างเนี่ยที่กับเทคโนโลยีเนี่ยเราทำหมดนะครับเราก็ได้คนดีๆจาก
ฮะ
Silicon Valley เยอะนะครับจาก partner มาจาก Google มาจาก Oracle ที่ Silicon Valley ทั้งหลายเนี่ยครับเราก็รับทำโปรเจกต์ทางด้านนี้นะครับ
ฮะ ฮะ มาสายไอทีเลยนะ
มาสาย ไอ ทีครับคือผมก็เลยพูดได้เรื่อง
นี่ ฮะ
innovation นี่แหละเพราะว่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำผมทำอยู่กับ
ฮะ
innovation ทุกวัน
อา
นะครับก็จริงๆนะครับส่วนตัวทำธุรกิจหลายอย่างนะครับธุรกิจหลักคือธุรกิจ
ครับ
ไอ ที
ครับ
นะครับมีธุรกิจที่บ้านทำงานเกษตรเราทำโรงงานปุ๋ย
อืม
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังช่วย
ครับ
ช่วยเป็นบอร์ดสถาบันวิจัยแห่งชาติ
ครับ
กับเป็นบอร์ดของศูนย์ไบโอเทคไทย
ครับ
นะครับแต่จริงๆ passion จริงๆคือ passion ช่วยสังคม ก็วันนี้อยากฝากไปน้องอีกนิดนึงคือถ้าเรามี
ครับ
passion อะไรเราทำให้สุด
ครับ
นะครับเด็กๆผมก็ volunteer ผมชอบช่วยคนแต่ถึงเวลาผมว่า
ฮะ
social enterprise เป็นอย่างหนึ่งที่ดีเพราะว่า ถ้าน้องมี passion เรื่องเนี้ย
ครับ
น้องทำให้เป็นบริษัทให้มันได้แล้วให้มันอยู่ด้วยตัวเองอะ
อืม
แล้วน้องก็ไปทำอย่างอื่นได้ passion น้องที่มีอะเราหาคนมาช่วยทำเราหาคนมาช่วย run นะครับสุดท้ายอะผมก็มี
ฮะ
มีบริษัท run ของตัวเองนะที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีแต่สุดท้ายอะ passion เพื่อสังคมผมไม่ได้ทิ้งไปไหนผมมีบริษัทที่สามารถส่งเงินนะครับให้กับการกุศลในทุกๆวัน นะครับสิ่งที่ทำให้
ครับ
Carnation เนี่ยที่ผมผมรู้สึกดีกับ Carnation นะคือ
ครับ
ทุกๆวันที่ผมนอน ผมได้ช่วยใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนเลยนะครับทุกๆวันนี้
ฮะ
Carnation น่าจะบริจาควันละเกือบ สองหมื่น บาท
ฮะ
นะต่อวันเลย
ทุกๆวัน
ทุกๆวันก็แปลว่าสักวันหรือสองวันเนี่ยผมก็ได้ทุนการศึกษาให้เด็กลูกเรียนหนึ่งคนละ
อืม สุดยอด
จากจากอะไรที่ผมว่าคำว่า innovation นี่แหละ
ฮะ
ที่เอ้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ที แน่นอน
ฮะฮะ
นะครับผมอยู่วงการ ไอ ที นะเพราะ innovation คืออะไรเอาบริบทเอาวัฒนธรรมเราเนี่ย
ฮะ ฮะ
pain point ตรงไหนหามาเลย
ฮะ
แล้วเราก็แก้ให้อยู่กับบริบทวันปัจจุบันนะครับแล้วมันก็
ครับ อืม
มันสร้าง impact
ครับ
ได้พอควรนะครับหลายๆคนเนี่ยมอง social enterprise ว่ามัน โอท็อป หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมมันเขาจะเข้าใจผิดกับ ซี เอส อาร์เข้าใจผิดกับมูลนิธินะครับ
ฮะ ฮะ
social enterprise ในในคำนิยามของผมนะ ผมว่ามันคืออะไรก็ได้อะที่คนทำรู้สึกว่าเราได้ช่วยสังคมคือมันก็จะมีนิยามที่รัฐบาลให้นิยามที่คนอื่นให้แต่ผมว่านิยามจริงๆมันคืออยู่ที่ใจอะผมว่าเราทำอะไรให้สังคมเราทำอะไรให้ใครดีขึ้นผมนิยามตรงนี้ผ่านอันที่สองคือต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับแปลว่า ทำไปแล้วใส่เงินไปเรื่อยๆ ต้องขอเงินมาเนี่ยอันนี้มันคือมูลนิธิละนะครับหรือถ้าไม่ใช่มูลนิธิก็ ซี เอส อาร์ ที่เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งโยนเงินเข้าไปปุ๊บอีก
ครับ
สาม เดือนต้องขอเงินใหม่พวกนี้ไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นอยากให้คิดอะไรที่ทำให้มันอยู่ได้เอง
ครับ
อยู่ด้วยตัวเองแล้วอยู่ได้ยาวๆนะครับแต่
อืม
Impact เนี่ยอยู่ที่ใจนะผมว่านะ
ครับครับ
ว่าเฮ้ยเราได้ทำอะไรให้ใคร
ครับ
ดีจริงๆ
แล้วแล้วสิ่งที่ที่ทำให้ธุรกิจทุกวันนี้ยืนยืนอยู่ได้ด้วยด้วยตัวของธุรกิจเองโดยที่เราไม่ต้องไปทุ่มสรรพกำลังเยอะมากเนี่ยนะฮะเอ่อคิดว่ามันอยู่ที่ตรงไหนฮะ
ครับ ผมว่าถ้าพูดในแนวธุรกิจเลยนะคือผม
ครับ
solve pain point จะทำธุรกิจอะไรก็ตามผมว่ามันต้องรู้เลยว่า
ฮะ
pain point ของ customer คืออะไร
ครับ
นะครับเราต้องการจะทำธุรกิจนี้ขายใครขายเพื่ออะไรขายยังไงแล้วเขาต้องการอะไรอันนี้ต้องรู้และต้องชัดแล้วผมว่า
ครับ
Carnation ชัดมาก
ครับ
นะครับมันคือ pain ที่ทุกคนมีมาก่อนนะครับแล้วผมมาแก้ตรงนี้
เพื่อเป็นตัวเลือก
เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับ
อา
ผมว่ายังไง Carnation ก็จะใหญ่ถึงจุดหนึ่งเราไม่มีทางที่จะมา
ครับ
replace ดอกไม้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันคือวัฒนธรรมของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นกระดาษนะครับแต่เราก็ขอแค่แค่มีส่วนหนึ่งอะที่เปลี่ยนนะครับผมว่าผมขายแค่ไม่ถึง
อืม ฮะ
หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด
ครับ
ทุกวันนี้ผมบริจาคแล้วสิบสามล้านทำมาสองปีกว่าๆเกือบสามปีนะครับเพราะฉะนั้นมันคือ
ครับ อืม
impact ที่มันชัดเจนที่มันเห็นได้และทุกสิบสามล้านเนี่ย
ครับ
มาด้วยความโปร่งใสถ้าคุณอยากตรวจสอบผมมีใบเสร็จทุกใบนะครับเพราะอะไรทุกการสั่งซื้อผมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่
อา
social enterprise ทุกคนต้องมีคือความโปร่งใส
ฮะ ฮะ
ถ้าคุณจะช่วยใครช่วยอะไร
ครับ
ต้องมีความโปร่งใสว่าลูกค้าเขาต้อง perceive that value to
ฮะ
ถูกไหมครับ value อ่ะผมว่า value ของ social enterprise จริงๆแล้วอ่ะคือการได้ช่วยคน
ครับ
ช่วยสังคมหรือช่วยสิ่งแวดล้อมหนึ่งในสามอย่างนี้แต่ว่าการช่วยตรงนี้มันต้องโปร่งใสคุณช่วยเขายังไง
ครับ
คนซื้อนะครับเขาต้องรับรู้ได้
ครับ
นะครับแล้วผมว่าอันนี้คือคือสิ่งที่ดีของ Carnation
ครับ
ครับ
ผมอันนี้ผมสะท้อนในมุมของคนที่เอ่อเคยใช้บริการใช้บริการในที่นี้คือไม่ได้ใช้ของนะฮะ <laughs> คือหมายถึงสั่งเอ่อสั่งพวงหรีดเพื่อเอาเอาไปมอบให้กับคนที่ผู้วายชนนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่คลิกเข้าไปที่จะสั่งซื้อนะครับจะมีรายละเอียดว่าเราเลือกที่จะบริจาคให้มูลนิธิไหน
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้อันนี้คือเราตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะตัวธุรกิจของเราที่เราคิดเลือกไว้เลยว่าโอเคเราเราจะมีการบริจาคตรงให้กับมูลนิธิเลย
ใช่ครับคือผมว่าอันนี้ก็เราพูดถึง business model canvas เลยก็ได้นะจริงๆแล้วอันนี้คือ
ฮะฮะ
key partner
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นนะผมก็เลือกมาเลยว่าที่ไหนที่จะทำให้ให้พวงหรีดผมไปได้ถ้าพูดในแนวธุรกิจนะเพราะฉะนั้นตอนต้นเนี่ยคนที่จะช่วย
ครับ ครับ
endorse เราอะว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ได้มั่วซั่วก็คือมูลนิธิถูกไหมครับเพราะฉะนั้นณวันนั้นใครไม่มีใครรู้จัก
ฮะ
Carnation ถ้าเขาซื้อพวงหรีดเขาจะเชื่อได้ไงว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้หลอกเงินเขาหรือเอาไปไหนนะครับแน่นอนเราบอกเขาบอกว่าเราเอาใบเสร็จเนี้ยคืนคุณแต่ถ้าเราเลือกมูลนิธิมาตอนต้นนะณวันนั้นมูลนิธิที่ไม่มีใครรู้จักนะครับมันก็อาจจะทำให้โตยากเพราะว่าสุดท้ายผมว่า
ครับ ครับ
Value proposition มันคือความโปร่งใสเชื่อถือได้นะครับเพราะฉะนั้นณวันนั้นน่ะเราก็เลยเริ่มด้วยรามาเริ่มด้วยจุฬานะครับศิริราชค่อยมาตามมาทีหลังเนาะเริ่มด้วยจุฬาแล้วก็เริ่มด้วยบ้านลูกเหรียงอย่างเงี้ยครับตอนนั้นถ้าบ้านลูกเหรียงอย่างเดียวก็ไม่มีใครรู้จัก
ครับ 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 อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นส่วนหนึ่งอะที่ที่ทำยังไงให้เราดู credible
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ business model นะที่ทำไมผมเริ่มเริ่มมาเลย
ครับ
มันไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไร
ๆครับ
endorse ด้วยโรงพยาบาลจุฬา
อา
แน่นอนใช้เวลานานมากกับการที่เราต้องไปคุยกับโรงพยาบาลนะว่าอันนี้เราทำมาเพื่อสังคมจริงๆผมก็
ครับ ครับ ครับ
รายได้ผมแบ่งอย่างโปร่งใสนะครับถ้าเข้ามาในเว็บไซต์นะคุณตัวที่คุณตัวเห็นนะครับมันเริ่มจากเว็บไซต์ตั้งแต่วันแรกเลยนะมันเห็นเลยว่าเอ้ยผมบริจาคไปแล้วเท่าไหร่
ครับ ครับ ๆ ครับ
จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ไม่กี่พันเลยนะไปวันแรกเนี่ยแปดพันอะไรเก้าพันกว่าจะวันนี้ล้านสิบสามล้านถูกไหมครับมันก็เริ่มอย่างนั้นก็ไม่ได้แคร์ใครก็เราต้องการความโปร่งใส
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มสิ่งที่เข้าเว็บปุ๊บดูได้เลยคือบริจาคไปแล้วเท่าไหร่
อืม
ส่วนที่สองลงมาอีกก็คือพวงหรีดนะครับพวงหรีดผมทุกวันนี้มีสิบสามแบบแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ในสิบสามแบบเนี่ยผมบอกเลยแบบที่หนึ่งบริจาคกี่เปอร์เซ็นต์แบบที่สองกี่เปอร์เซ็นต์ไล่ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ยัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณซื้อพวงนี้คุณบริจาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็อันนี้ก็คือความโปร่งใสที่เขารับรู้ทันทีว่าถ้าเขาซื้อสมมติซื้อแบบที่หนึ่งบริจาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อคุณจะบริจาคไปเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วลงมาจากล่างตรงนั้นอีกถ้าคุณเลือกแล้วว่าบริจาคจำนวนเท่านี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสมมติ หนึ่งพันหกร้อย คุณจะเลือกบริจาคไปที่ไหน
ครับ
นะครับก็อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยลูกค้าเข้าใจตั้งแต่ต้นเข้ามาผมไม่ต้องมานั่งอธิบายเองเลยว่า
ครับ
พวงหรีดมันคืออะไร
ครับ
หรือว่า value proposition ผมคืออะไรนะครับอันนี้อยากฝากไว้อย่างหนึ่งนะอันหนึ่งที่ผมถือคติมาตลอดนะว่าว่าทำธุรกิจผมว่า if you have to explain it then you lose เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคือถ้าผมจะต้องมานั่งอธิบายให้ทุกคนเนี่ยว่า value proposition ผมคืออะไรธุรกิจผมคืออะไรเจ๊งละแต่ทุกคนที่เข้าถึง
อืม
Carnation Web เว็บปุ๊บนะ
ครับ
มันเข้าใจเลยอะว่าเฮ้ยผมทำอะไรอยู่
ครับ
บริจาคยังไง แล้วโปร่งใสยังไงนะครับคือ product มันมันขายตัวมันเองนะครับมันก็เลยทำให้ทุกทุกวันนี้มันโตขึ้นมาด้วยตัวเองโดยที่ผมไม่ต้องไปนั่งพูด
อืม ครับ ครับ
ขายเองเป็น salesman ถูกไหมครับ
อา ครับ เพราะ เพราะจริง ๆ ถ้า ถ้าในแง่ของการทำธุรกิจแบบที่เป็น maximize profit ก็คือ อ่า นึกถึงกำไรเป็นหลักเนี่ยนะครับ หลัก ๆ เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ key partner เนาะ เขาอาจจะไปโฟกัสที่ตัวสินค้าบริการแล้วก็ channel
ครับ
แต่ทีเนี้ยคำถามคือ channel ของเราปัจจุบันเนี้ยมีช่องทางไหนบ้างที่เป็นการสื่อสารตรงไปกับลูกค้า
ส่วนใหญ่นะพวงหรีดคนที่จะซื้อก็ต้องสูงวัยนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับไม่ไม่ได้สูงวัยขนาดนั้นนะแต่หมายถึงก็ต้อง above สามสิบอ่ะถึงจะมีที่แบบสูงกว่าสามสิบ
ไปงานศพอา
ที่จะเริ่มไปงานศพเพราะฉะนั้นผมสมมุติผมทำ
ครับ
TikTok ผมก็คิดนะ
ครับ
TikTok มันดังมากแต่ว่ายังไม่ใช่เจนที่ที่ที่จะเริ่มซื้อพวงหรีดนะครับก็ตามปกติครับไป
ครับ
Facebook ไป Instagram อะไรพวกนี้นะครับก็คือโซเชียลมีเดียเยอะ
อืม อะฮะ
นะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะโปรโมททางโซเชียลมีเดียกับปากต่อปากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาส่งพวงหรีดไปเสร็จผมจะส่งใบเสร็จให้นะครับในซองจดหมายเนี่ยในซองจดหมายต้องอธิบายเลยว่าเราเราคือใครเราบริจาคไปแล้วเท่าไหร่ไอ้เงินที่คุณมาช่วยเนี่ยเราเอาไปทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเอ่อผมได้เรียนแล้วว่า Carnation เนี่ยเป็นบริษัทที่ที่เหมือนจะเป็นบริษัทที่แสวงกำไรแต่จริงๆกำไรที่เหลือเราเราบริจาคให้กับสังคมจริงๆ
ครับ
นะครับเราไปบริจาคนมให้เด็กอ่อนเด็กกำพร้าเราไปทำเทศจัดเทศพระไพศาลก็มาเทศนะครับแล้วเราก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอีกหลายๆอย่างนะครับพวกนี้มันจากเงิน
ครับ
profit ทั้งนั้นเราก็ต้องทำให้คนรู้เนาะ
ครับ
ว่าเราทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นอย่างถ้าคุณตั๋วซื้อ Carnation ปุ๊บ
ครับ
นะครับจะมีใบเสร็จส่งไปตามไปภายในสองอาทิตย์
ครับ
ส่งไปเสร็จมันก็จะมีใบเสร็จจากโรงพยาบาลจากมูลนิธิที่คุณตั๋วเลือกนะครับแล้วก็จะแนบไปว่าเฮ้ยเงินที่คุณให้มาเนี่ยนะนอกจากไอ้ใบเสร็จตรงนี้ที่ผมให้คุณแล้วนะมันยังไปช่วยคนอีกตั้งเท่าไหร่ในสิ่งที่
ครับ อืม
Carnation ทำโดยที่คุณอาจจะยังไม่รับรู้นะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาบอกปากต่อปากว่าเฮ้ยใช้ Carnation แล้วมันดีนะนะครับย้อนกลับไปว่าเราโฆษณายังไงใช่ไหมครับแล้วก็ข้อสองก็คือถ้าเขาชอบอ่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
เขาก็จะกลับมาใช้อีกเพราะว่าสุดท้ายมันคือการที่มันคือการที่ผมบอกคนไทยชอบช่วยคนนะเรามีเรามีจิตใจดีอะแล้วถ้าคุณเริ่มเริ่มใช้
ครับ
Carnation นะครับคุณก็จะรู้ว่าเงินที่คุณแต่ก่อนโยนทิ้งไปอะ
ครับ
พวงหรีด สองพัน เนี่ยแต่ก่อนถ้าคุณคุณใช้สั่งดอกไม้นะมันมันหายไปในเจ็ดวัน
ครับ
ซึ่งซึ่งผมอยากให้คิดนิดนึงนะว่าถ้าสั่งดอกไม้เพราะว่าคุณอยากให้ดอกไม้เขาจริงๆอ่ะเพราะว่าดอกไม้แสดงความสดชื่นหรืออะไรหลายๆอย่างที่กระดาษ
อืม
replace ไม่ได้
ครับ
อันนั้นผมว่าสั่งดอกไม้เลยแต่ถ้าคุณยังกลางๆนะว่าเอ้ยสั่งดอกไม้ไปเพื่อสั่งอ่ะเพราะว่าเช่นสั่งให้ลูกค้าหรือสั่งอะไรที่เราไม่รู้จักอ่ะโทรให้เลขาสั่งปุ๊บเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยลองมาคิดดีกว่าว่าพวงหรีดหนึ่งพวง
ครับ ครับ
สองพัน บาทผมบริจาคห้าร้อยนะมันคือเงินที่ไปให้เด็กกำพร้าที่เขาไม่มีพ่อแม่มันคือเงินที่ไปช่วยโรงพยาบาลจุฬาวิจัยยารักษามะเร็งมันคือเงินที่ไปช่วยโรงพยาบาลศิริราชให้คนได้ผ่าตัดตานะครับมันส่งต่อแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะนะครับผมอยากบอกว่า
ครับ
เราเนี่ยอาจจะไม่ชอบโลกหลายๆเรื่องนะครับเราไม่ชอบโลกที่มันโลกร้อนเราอาจจะชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลเราอาจจะชอบหรือไม่ชอบ อะไรหลายอย่างเราติดวนน้ำท่วมทุกอย่างแต่ผมคิดว่า ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากที่ตัวเราเนาะ
อืม
เราอยากให้โลกดีอ่ะมันมันไม่ต้องเริ่มไกลไม่ต้องรอให้รัฐบาลมาเปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนด้วยตัวเองเลยครับแปลว่าอะไรแปลว่าอ่ะวันนี้คุณไม่ใช้ถุงพลาสติก
ครับ
วันนี้คุณไม่ใช้หลอดพลาสติก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันวันนี้คุณจะสั่ง พวงหรีดอะถ้าคิดแล้วว่าคุณอยากสั่งเพราะเป็นดอกไม้สั่งเลยแต่ถ้าคุณคิดว่าสั่งอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคือพอมาเป็น
อืม
Carnation ปุ๊บอะครับมันช่วยคนอีกตั้งเท่าไหร่ถูกไหมครับมันก็ช่วยคนตั้งแต่ชุมชนช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยมูลนิธิที่คุณเลือก
ครับ อืม
นะครับก็เลยอันเนี้ยผมเชื่อว่าอยากให้โลกเราเปลี่ยนเปลี่ยนที่เราก่อน
อืมครับ
นะครับ
ๆ ทีนี้กลุ่มลูกค้า เท่า เท่าที่ฟังจากทางคุณบิ๊กเนี่ย มีทั้งคนทั่วไปด้วย
ครับ
กลุ่มอย่างบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เยอะไหมครับ ที่ ที่มาอุดหนุนและ support เราครับ
มี เออมีเยอะเหมือนเหมือนกันครับคือสิ่งที่
ครับ
Carnation ทำทำได้ดีนะครับก็คือพอเราทำเป็นรูปแบบบริษัทอะเราก็เรามีระบบ ไอ ที ที่แข็งแรงเพราะเขียนเองนะครับเอ่อบริษัทเขียนเองนะก็ทำให้มันง่ายกับบริษัทใหญ่ๆที่ใช้ระบบบางบิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างอ่า Workpoint ก็ได้ Workpoint เป็นบริษัทที่น่ารักมาช่วยกับเราตั้งแต่ต้นเลยนะครับทั้งบริษัทใครจะสั่งก็ทั้งเดือนสั่งไปเลย
ครับ
นะครับสั่งไปเลยเสร็จแล้วก็เราเก็บรวบบิล เก็บเงินทีเดียวปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันจะมีบริษัทที่เขาเห็น
อืม
value กับสังคมอะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เราทำมันเราคือทำยังไง
ครับ
นะครับก็จะมาอย่างเงี้ยแล้วมันให้ความง่ายกับเขาสมมติเจ้านายเยอะอะเขาก็ให้เลขาแล้วแต่ละเลขาก็ต้องเอาบิลไปเบิกยุ่งยากทำกับ
ครับ
Carnation ปุ๊บ ก็ ปลายเดือน
ฮะ
บิลเดียวจบครับแล้วก็บริจาคก็บิลเดียวครับแล้วจริงๆถ้าเป็นบริษัทเนี้ยเขาได้ประโยชน์กว่าเดิมอีกเพราะว่าอะไรถ้าคุณเลือกโรงพยาบาลเช่นโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลรามาลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
อา ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือคุณบริจาคปกติก็ก็ถ้าซื้อพวงหรีดคุณเอาไปลดหย่อนไม่ได้ถูกไหมครับก็ได้แค่ค่าพวงหรีดเอาไปหักภาษีแต่นี่ก็ส่วนบริจาคก็ลดหย่อนได้สองเท่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งฝั่งที่เป็นลูกค้าก็ที่
ครับ อืม
corporate ก็จะมาพอสมควรนะครับนอกเหนือจากสังคมสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับก็คือการที่ ให้ความสะดวกสบายกับบริษัท
อืมแล้วมันมันเหมือนกับการแก้
นะครับ
pain point ที่เขาเจอเหมือนกันนะในแง่ของกลุ่มลูกค้าธุรกิจเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะตอบโจทย์กับหลายๆบริษัทเลยนะฮะเจาะโมเดลธุรกิจกับ Carnation ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับติดตามเนื้อหาไฮไลท์ครั้งต่อไปได้ใน part ถัดไปครับ